สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือช่องบันทึกชาวสยาม วันนี้จะมาเล่าเรื่องจากหนังสือ ผมขอให้ชื่อว่าวันมหาวิปโยค ซึ่งข้อมูลเยอะมาก จึงขอย่อตัดไว้เพียงแค่บางส่วน ได้มาจากหนังสือเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เห็นวันโลกาวินาศ ซึ่งท่านผู้ใช้นามปากกาว่าศุภนิมิตได้เรียบเรียงจากต้นฉบับที่เป็นภาษาจีนอีกทีหนึ่ง สาระของเรื่องได้ถ่ายทอดจากการรับรู้ของเด็กหญิงที่ชื่อว่าเทียนไฉในประเทศมาเลเซีย สถานที่เกิดเหตุมหันตภัย วันที่ สามสิบ มกราคม เวลาเช้า เก้านาฬิกา อันเป็นเวลาฝึกสมาธิ ดรุณีน้อยเอี้ยนอีหรือเทียนไฉ ก็ได้ถอดจิตติดตามพระอาจารย์จี้กงไปดูสถานที่เกิดเหตุมหันตภัยต่อไปดังนี้ ขณะนั้นลมมหาปลัยโหมเข้ามาทั้งสี่ทิศพร้อมกับตึกใหญ่ๆที่ยังไม่ได้พังทลายทั้งหมด ท่ามกลางแรงระเบิดและแสงไฟโชติช่วงได้พังคลืดลงมาทั้งหมด เสียงดังสนั่นหวั่นไหว แม้แต่ต้นไม้ขนาดสิบคนโอบก็ถอนรากถอนโคนล้มระเนระนาด ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในสายตาล้วนเป็นภาพที่น่าเวทนายิ่งนัก แล้วเธอก็ได้เห็นหมู่บ้านใหม่แห่งหนึ่ง ตรงกลางเป็นพุทธสถาน บ้านเรือนที่อยู่ในรัศมีโดยรอบหลายร้อยเมตร ถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีม่วงเรืองรอง ผู้คนที่อยู่ในพุทธสถานและภายใต้การห่อหุ้มของแสงสีม่วง พ้นภัยโดยทั่วกัน ส่วนที่อยู่ห่างออกไป แต่เป็นคนที่มีจิตใจดี ดูเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลใจให้เขาวิ่งมาหลบภัยในพุทธสถานด้วย โลกภายนอกมืดมิดไปทั่ว ไม่มีแสงสว่างจากไฟฟ้าหรือดวงไฟสิ่งใดเลย สายฟ้าแลบพร้อมกับฟ้าคะนอง หยดน้ำสีแดงๆเหมือนสายฝน แต่ไม่ใช่โกรกลงมาจากฟ้า แต่ละหยดมีน้ำหนักเหมือนเศษแก้ว กลิ่นเหม็นเอียนจัดเหมือนยาพิษร้ายแรง มันทะลุผ่านอิฐ หิน ปูน เหล็กกล้าและทุกอย่าง แต่ที่น่าอัศจรรย์คือ เมื่อมันหยดลงมาบนรัศมีครอบที่เป็นสีม่วง มันก็สลายหายตัวไปจนหมดสิ้น ในตำหนักพระมีพระพุทธประทีปสามดวงบนแท่นบูชาสาดส่องประกายไฟอยู่สว่างไสว ไม่นานต่อมา เธอก็ได้เห็นพื้นดินแยกออกเป็นร่องลึกใหญ่ไปทั่ว ผีนรกทั้งหลายกรูกันออกมาจากรอยแยกเหล่านั้น ทุกคนดูกระเหี้ยนกระหือรือ พอเห็นศัตรูคู่อาฆาตลูกหนี้ในชาติก่อนของเขา ก็ฉุดกระชากตัวลงไปในร่องลึกใต้ดินโดยทันที โดยไม่มีการพูดจาต่อรองใดๆ เป็นภาวะที่ผีคร่ำครวญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่ำร้องโดยแท้สยองขวัญยิ่งนัก พระอาจารย์จี้กงบอกหนูเอี้ยนอีว่านั่นคือการหักล้างบัญชีครั้งใหญ่ในรอบหกหมื่นปีที่ผ่านมา ทันใดนั้นเธอก็เห็นสถานที่แห่งหนึ่งถูกห่อหุ้มไปด้วยแสงสีม่วงเหมือนกัน แผ่รัศมีรอบวงค่อนข้างมืดมัวเหมือนถ้ำและเหมือนบ้านเก่า ภายในบริเวณไม่มีแท่นที่บูชาพระ มุมหนึ่งในบริเวณนั้นมีไหวางเรียงอยู่หลายใบ ไหทุกใบมีฟอง เหมือนน้ำและเหมือนน้ำมันผุดขึ้นจนล้นออกมา ฟองเหล่านั้นมีสีแดงระเรื่อให้ความรู้สึกที่ไม่สบายใจเลย บนผนังบ้านติดยันเต็มไปหมด ดูอึมครึมน่ากลัว พระอาจารย์จี้กงบอกว่าที่นั่นเป็นเมืองในม่านเมฆจอมปลอม เป็นถ้ำมารที่ปีศาจมารร้ายจำแลงไว้ ล่อใจคนโลภหลงให้เข้าไปติดกับ ไม่นานนัก เธอก็ได้เห็นพระศรีอานปลอม ลอยลงมาจากฟากฟ้า หัวเราะร่าร้อง เรียกผู้บำเพ็ญอนุตตรธรรมและคนทั้งหลายที่ยังไม่ได้ไปหลบภัยในพุทธสถานที่แท้จริงว่า ให้ติดตามเรามา เจ้าจะหลบเลี่ยงภัยพิบัติได้ อีกทั้งแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้แสงสีม่วงห่อหุ้มพวกคนให้พ้นจากการทำลายของฝนพิษได้ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมาตะโกนเรียกผู้บำเพ็ญธรรมที่หลบภัยอยู่ในตำหนักพระ ภายใต้ครอบแสงสีม่วง ให้ตามไปจะได้ยกระดับและมอบหมายตำแหน่งงานทำชั้นสูงให้ ใครก็ตามที่หลงเชื่อตามไปในครั้งนี้ ก็จะไม่มีวันได้ผุดได้เกิดอีกต่อไปโดยแท้จริง คนที่เข้าพุทธสถานแล้ว ภัยพิบัติมิอาจเข้ามาทำลายได้เลย เมื่อถึงเวลานั้น คนที่บำเพ็ญธรรมจงพึงระวังตัวให้รอบคอบทีเดียว เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที เด็กหญิงเทียนไฉถอดจิตออกจากร่าง ติดตามพระอรหันต์จี้กงขึ้นไปเหนือเมฆ มองดูภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นภายหน้า สภาพเวทนา เมื่อเวลาระเบิดนิวเคลียร์ระเบิดขึ้นมีดังนี้ ระเบิดนิวเคลียร์ลูกหนึ่งได้ยิงไปตกยังเมืองหนึ่ง หัวระเบิดได้ระเบิดขึ้นกลางอากาศ เกิดเปลวไฟและแสงสว่างอันแรงกล้า ทันใดนั้นมันก็ทำลายสิ่งปลูกสร้างที่มีอยู่ทั้งหมดชั่วพริบตา พร้อมกับเสียงดังกัมปนาทและแรงสะเทือนอย่างรุนแรงจากระเบิด ความกดอากาศเปลี่ยนแปลงทันที คนและสัตว์ทั้งหลายบาดเจ็บและล้มลงตายจำนวนนับไม่ถ้วน ทุกหนทุกแห่งเป็นภาพที่น่าอนาถ กลุ่มควันที่เหมือนเมฆสีดำรูปดอกเห็ด ขยายตัวขึ้นสู่ท้องฟ้าสีดำมืด และมีกลิ่นเหม็นอย่างร้ายกาจ อากาศในขณะนั้นให้ความรู้สึกอึดอัด เหมือนกำลังจะขาดใจตาย บริเวณที่ได้รับความเสียหายกว้างไกลออกไปถึงร้อยกว่ากิโลเมตร ส่วนกัมมันตภาพรังสีนั้นครอบคลุมไปไกลถึงหลายร้อยกิโลเมตร คนที่ไม่ตายด้วยไฟและแสงหรือแรงระเบิดก็จะวิ่งพล่านกระเจิดกระเจิงไป เสียงเรียกพ่อเรียกแม่กรีดร้องก้องฟ้า เป็นที่น่าเวทนาหาที่เปรียบไม่ได้เลย ทันใดนั้นเมฆบนท้องฟ้าก็เคลื่อนม้วนตัวอย่างรวดเร็ว ท้องฟ้าเปลี่ยนจากสีแดงระเรื่อเป็นสีแดงคล้ำ แล้วก็กลับกลายเป็นสีเทาขาว ทันใดนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีเทาดำและดำมืด ถึงตอนนั้นแม้จะชูมือขึ้นตรงหน้าก็มองไม่เห็นนิ้วมือทั้งห้าได้ คนที่ยืนต่อหน้ากันก็มองไม่เห็นกัน เพราะอาจารย์จี้กงตรัสไว้ว่านั่นคือ เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า วันอันยาวนานที่รัตติกาลมาสู่โลก เวลาอันน่าสะพรึงกลัวกำลังเริ่มแล้วณบัดนี้ วันที่สามกุมภาพันธ์ เวลาบ่ายโมงโดยประมาณ พระอาจารย์จี้กงพาหนูน้อยเอี้ยนอีไปดูเหตุการณ์วันมหาวิปโยคต่อไป แม้จะผ่านช่วง สี่สิบเก้า วันอันยาวนานและน่าสะพรึงกลัวไปได้แล้ว แต่โลกก็ยังตกอยู่ในความมืดมิด ต่อมาจึงค่อยๆสว่างขึ้นทีละน้อย เห็นศพเกลื่อนกลาดกองพะเนิน มีแต่หัวขาด แขนขาด ขาขาด หรือตัวขาดเป็นท่อน จนแทบไม่มีศพเต็มร่างเลย โลหิตสีดำคล้ำ นองไหลมารวมกัน จนเหมือนเป็นแม่น้ำเลือด กลิ่นเหม็นคาวคลักคลุ้งไปทั่ว จนอยากจะอาเจียน พูดได้ว่ามันคือนรกในเมืองมนุษย์จริงๆ ไม่นานต่อมาแสงสีม่วงที่ครอบคลุมพุทธสถานก็ค่อยๆจางไป ญาติธรรมทั้งหลายพากันออกมาภายนอกได้แล้ว โลกทั้งโลกเงียบสงัด จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ อย่างที่แจ้งไปตอนต้นว่าเนื้อหามีเยอะกว่านี้อีกมาก แต่ผมเลือกคัดเฉพาะบางส่วนออกมาเล่า หากใครสนใจอยากอ่านเต็มๆ ก็ลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ และถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทีนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับ สวัสดี